ระยะสั้น สี่ เดือนทำอะไรได้บ้าง สี่ เดือนทำแบบนี้ค่ะ การช่วยเหลือเกษตรกร ซึ่งอันนี้เราช่วยรายละ หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน ปัจจุบันนี้ก็มีความตั้งใจว่าจะทำอยู่ที่ สี่จุดหกสาม ล้านครัวเรือน งบประมาณอนุมัติมาแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นการ execute ให้เกิดขึ้น เรื่องแรกลดต้นทุนการผลิต ลดปุ๋ยนะคะ เราลดต้นทุนโดยการผ่านโครงการธงเขียว เรามีหลายสี เรามีธงฟ้าเมื่อกี้เล่าให้ฟัง ตอนนี้มีธงเขียวด้วยนะคะธงเขียวคือช่วยเรื่องปุ๋ย เราช่วยลดให้เกษตรกรรายละ หนึ่งพัน บาท ในการนำไปซื้อปุ๋ย จะได้ไปลดต้นทุนในการผลิตของเขา
แจ้งข่าวด่วนที่สุดพี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน พี่น้องเกษตรกรทั้ง ห้า พืชเลยนะคะ คุณผู้ชมทั่วประเทศ เหนืออีสานกลางใต้ล่าสุดค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสจีค่ะ เตรียมที่จะอัดฉีด ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ชาวนานะคะ เพิ่มอีกแล้วก็รับสิทธิ์แบบจุกๆอย่างต่อเนื่อง ไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ และ สี่ เดือนนี้นะคะ เตรียมที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มเลย ให้ได้รับสิทธิ์ในส่วนของค่าปุ๋ยค่ะ หนึ่งพัน บาทต่อครัวเรือนค่ะ และเดินหน้าโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ คุณผู้ชม ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรรับสิทธิ์แบบจุกๆถึง สาม เด้ง ไร่ละ หนึ่งพัน บาท เงินค่าปุ๋ยก็มาค่ะ และโครงการคนละครึ่งก็ได้ด้วยติดตามกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศต้องบอกว่าเป็นข่าวดีแล้วก็ดีสุดๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ก่อนอื่นนะคะ ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ ธกส.จ่ายเงินโอนตรงในส่วนของรอบที่สามวันนี้นะคะ หกแสนสามหมื่น กว่ารายโอนตรงเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไม่ต้องตกใจค่ะ ก็จะได้รับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรอบที่สี่ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ตรวจสอบเช็คสิทธิทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ คุณผู้ชม เตรียมที่จะอัดฉีดในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาต่อเนื่องเลย ข้อสี่มาตรการอุ้มชาวนารวมไปถึงไร่ละ หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะ ล่าสุดคุณสุภจีสุธรรมพันธ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ คุณผู้ชมก็กล่าวถึงการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำว่า ปริมาณผลผลิตในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า นะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านตันค่ะ ใกล้เคียงกับความต้องการของผู้บริโภคอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านตัน แต่ก็ยังมีศักยภาพนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ส่งออกได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ก็มีการพูดถึงในเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเกษตรกรในทุกๆกลุ่มนะคะ ซึ่งคุณสุภจีกล่าวว่า ทั้งนี้รัฐบาลได้เตรียมแนวทางในการรับมือทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว โดยระยะยาวจัดให้ความสำคัญในการปรับปรุงพันธุ์ข้าว แล้วก็การเพิ่มผลผลิตต่อไร่ลดต้นทุนด้านการผลิต แล้วก็การปลูกข้าวให้สอดคล้องนะคะ กับความต้องการของตลาดโลก รวมไปถึงการส่งเสริมพืชที่มีราคาสูงมากขึ้น เช่นอะโวคาโดในพื้นที่ภาคเหนือ เพิ่มรายได้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วนของสวนลำไยเป็นต้นนะคะส่วนมาตรการเร่งด่วน สี่ เดือนค่ะ แจ้งชัดไว้ชัดเจนว่ารัฐบาลเตรียมรองรับผลผลิตอยู่ที่ แปดจุดห้า ล้านตันผ่าน สี่ มาตรการได้แก่ สินเชื่อชะลอการขายข้าวค่ะ สาม ล้านตัน แล้วก็สินเชื่อสนับสนุนสถาบันนะคะ ในการรวบรวมแล้วก็แปรรูปค่ะ แล้วก็ในส่วนของ สาม ค่ะ เพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อก สี่ ล้านตัน และ สี่ ค่ะ อันนี้ถือว่าดำเนินการอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ก็คือมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนไม่เกิน สิบ ไร่ พร้อมมาตรการในการลดต้นทุนด้านการผลิต ลดค่าปุ๋ย ค่าสารเคมี เกษตรกรผ่านธงเขียวทั่วประเทศเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น เพราะฉะนั้นใครที่รอคอยว่าไร่ละ หนึ่งพัน บาทจะได้ไม่ได้อย่างไร แน่นอนค่ะ ถ้าหากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พูดออกมาแบบนี้นะคะ อย่างไรไร่ละ หนึ่งพัน บาทก็จะเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างแน่นอนค่ะ ทั้งนี้พร้อมที่จะผลักดันช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วย วันนี้มีคลิปเสียงในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ระยะสั้น สี่ เดือนทำอะไรได้บ้าง สี่ เดือนทำแบบนี้ค่ะ เรื่องแรกลดต้นทุนการผลิต ลดปุ๋ยนะคะ เราลดต้นทุนโดยการผ่านโครงการธงเขียว เรามีหลายสี เรามีธงฟ้าเมื่อกี้เล่าให้ฟัง ตอนนี้มีธงเขียวด้วยนะคะ ธงเขียวคือช่วยเรื่องปุ๋ย เราช่วยลดให้เกษตรกรรายละ หนึ่งพัน บาท ในการนำไปซื้อปุ๋ย จะได้ไปลดต้นทุนในการผลิตของเขา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็มีงบประมาณรองรับอยู่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันมีเวลาจำกัดตรงนี้ หลักการที่ได้ให้ไปในเรื่องของการดูแลสินค้าเกษตร ดิฉันได้ให้ไป ห้า หลักการด้วยกัน หลักการที่หนึ่งเราต้องมีการประเมินการทำอุปสงค์อุปทานค่ะ ดิฉันไม่ได้โทษเกษตรกร เราต้องช่วยกันที่จะไปหาวิธีให้ความรู้ในการจะทำยังไงเราถึงจะจัดการกับตัวสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นได้ เรื่องที่สามค่ะ ผลักดันในเรื่องของการส่งออก การผลักดันของการส่งออกเนี่ยฉันอยากจะเรียนในมุมของพันธุ์ข้าวในวันนี้นะคะ ในโลกนี้มีการผลิตข้าวอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านตัน การบริโภคก็ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านตัน หมายความว่ามีการบริโภคข้าวภายในมากกว่าดูยาวเนี่ยก็ต้องวางแค่แนวทางแก้ไขในระยะยาว ซึ่งดิฉันได้กล่าวไปบ้างแล้ว เรื่องแรกเลยก็คือต้องลองดูว่าหาปลูกพืชมูลค่าสูงเพื่อเสริมความต้องการของตลาดโลก อันนี้เนื่องจากว่าทางพาณิชย์เนี่ยมีข้อมูลอยู่แล้วใน demand supply มันมีตัวอย่างของเกษตรกรที่ทำสำเร็จแล้วในบางพื้นที่ เขาเปลี่ยนพื้นที่ข้าวบางส่วนไม่ใช่ทั้งหมดนะคะในการทำอย่างยกตัวอย่างที่ นครราชราชสีมา มีการเปลี่ยนพื้นที่บางส่วนเนี่ยมาปลูก สินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรอื่นและได้มูลค่าเพิ่มนะคะซึ่งมูลค่าต่อไร่เนี่ยทำได้สูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ต่อไร่ต่อปี หนึ่งแสน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ต่อไร่ต่อปีในขณะที่ถ้าปลูกข้าวเนี่ยเต็มที่จะได้ประมาณสัก สี่พันแปดร้อย ถึง ห้าพัน บาทต่อไร่ต่อปีอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะว่าถ้าท่านสามารถที่จะเริ่มที่จะปรับแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ตรงตามความต้องการและผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ยสินค้าเกษตรตัวนั้นเนี่ยจริงๆแล้วยังมีคนต้องการในตลาดโลกอีกนะคะแต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้มีการ พัฒนาแล้วก็ปลูกไปถึงตรงนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการปลูกพืชเสริมอย่างในตอนนี้เราเริ่มทำแล้วที่ภาคเหนือแล้วก็ที่เขาค้อที่เพชรบูรณ์ ลำไยอาจจะไม่ได้อยู่ในเรื่องข้าวแต่เล่าให้ฟังนะคะลำไยเนี่ยตอนนี้ในเรื่องของราคาอาจจะไม่ได้มีราคาสูงมากนักแล้วก็เป็น พืชที่อาจจะไม่ได้มีการเจริญเติบโตอย่างมีนัยสำคัญในตอนนี้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือปลูกเสริมอะโวคาโด ซึ่งพอเกษตรกรปลูกเสริมอะโวคาโดซึ่งต้องมีการพัฒนาพันธุ์นะคะไม่ใช่ว่า เราสามารถ ทำได้ทั้งหมดเลยเริ่มปลูกเสริมไปทีละนิดทีละหน่อยเขาเริ่มเห็นเขาสามารถทำรายได้ต่อไร่เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อไร่ต่อปีซึ่งเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้เราเริ่มเห็นว่าการที่เราเพิ่มทั้งเพิ่มผลผลิตต่อไร่และการปลูกพืชที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงขึ้นเนี่ยจะช่วยเสริมให้เกษตรกรชาวนาเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นและไม่ต้องพึ่งพาบริบทโลกที่เราควบคุมไม่ได้หลายเรื่องทั้งเรื่องสภาวะภูมิอากาศก็เป็นเรื่องหลักของประเทศเรานะคะและก็สุดท้ายเราต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวว่าเมล็ดไหนที่เราควรจะต้องมีต้องปลูกแล้วก็เพื่อให้ตรงตามพื้นที่นั้นๆแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดซึ่งกระทรวงพาณิชย์สามารถช่วยได้ในเรื่องของความต้องการของตลาดนะคะ แต่นั่นคือระยะยาว ซึ่งเราสามารถวางรากฐานไปได้ ระยะสั้นสี่เดือนทำอะไรได้บ้างสี่เดือนทำแบบนี้ค่ะเรื่องแรกลดต้นทุนการผลิตลดปุ๋ยนะคะเราลดต้นทุนโดยการผ่านโครงการธงเขียวเรามีหลายสีเรามีธงฟ้าเมื่อกี้เล่าให้ฟังตอนนี้มีธงเขียวด้วยนะคะธงเขียวคือช่วยเรื่องปุ๋ยเราช่วยลดให้เกษตรกรรายละ หนึ่งพัน บาทในการนำไปซื้อปุ๋ยจะได้ไปลดต้นทุนในการผลิตของเขา ช่วยในเรื่องของการชะลอการขายในประเทศก็เหมือนเป็นการดูดซับ supply เอาไว้อย่าให้ขายเร็วเพราะไม่ได้ราคาก็มีทั้งในเรื่องของสินเชื่อชะลอการขายซึ่งอันนี้มีการอนุมัติแล้วนะคะอันนี้ก็ประมาณสามล้านตันในเรื่องของการสนับสนุนสินเชื่อสำหรับสถาสถาบันทางเกษตรกรซึ่งอันนี้เนี่ย เราได้รวบรวมข้าวเปลือกเพื่อจำหน่ายแล้วก็เพื่อการแปรรูปเนี่ยโดยที่ให้ดอกเบี้ยที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แล้วก็มีงบประมาณรองรับอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของการเสริมสภาพคล่องของผู้ประกอบการอันนี้เดี๋ยวท่านรองนายกมาพูดต่อและก็ในเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือเกษตรกรซึ่งอันนี้เราช่วยรายละ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันปัจจุบันนี้ก็มีความตั้งใจว่าจะทำอยู่ที่ สี่จุดหกสาม ล้านครัวเรือนงบประมาณอนุมัติมาแล้วนะคะนี่ก็คือเป็นการ execute ให้เกิดขึ้น และสุดท้ายก็คือเรื่องการเร่งการส่งออกซึ่งเร่งการส่งออกเนี่ยเริ่มต้นเลยฉันก็ได้มีโอกาสได้คุยกับทางจีนนะคะในการที่ได้พบกับท่านเอกอัครราชทูตจีนด้วยแล้วก็ผู้ค้าตัวแทนการค้าทางจีนด้วยว่าเราต้องการจะผลักดันตัว จี ทู จี ไปให้จีนซึ่งในข้อตกลงของเรากับจีนเนี่ยเขาต้องซื้อข้าว จี ทู จี ของเราเนี่ยอีก สองแสนแปดหมื่น ตันแต่เราเนี่ยมีความตั้งใจว่าไหนๆปีนี้เป็นปีที่ฉลองความสัมพันธ์ห้าสิบปีไทยจีนในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตอย่าซื้อเลยค่ะแค่ สองแสนแปดหมื่น ซื้อไปเถอะ ห้าแสน ตันก็จะเป็นการช่วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะพยายามทำให้ได้นะคะ ถัดมาก็คือเรื่องของการร่วมงานแฟร์ไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศใดเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ส่งตัวแทนและตัวดิฉันเองถ้าไปได้เนี่ยบางครั้งก็จะไปช่วยโปรโมทสินค้าของเราในตลาดใหม่มากขึ้นตลาดเดิมเนี่ยเรามีคนดูแลอยู่แล้วดิฉันอาจจะไม่ได้ไปมากนักคงไปเน้นที่ตลาดใหม่มากกว่าเป็นการเปิดตลาดนะคะแล้วก็ในเรื่องของการจัดผู้แทนการค้าให้เร่งทำ เอ็ม โอ ยู ที่เรายกตัวอย่างมาก็คือญี่ปุ่นกับในเรื่องของสิงคโปร์ท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมญี่ปุ่นกับสิงคโปร์ต้องเรียนว่าอย่างนี้ค่ะญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้มีการตกลงกับสหรัฐอเมริกาว่าเขาจะต้องนำเข้าข้าวจากอเมริกาเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และระบบการขายข้าวหรือซื้อข้าวของญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นระบบโควต้าของเราเนี่ยเรามีโควต้ากับเขาอยู่ สามแสน ตันก็จริงแต่ถ้าเขาจำเป็นจะต้องตอบโจทย์สหรัฐอเมริกาว่าเขาจะต้องรับข้าวมาจากอเมริกาเนี่ยเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะมาเบียดบังไอ้โควต้าของเราที่ สามแสน ตัน ดังนั้นเราถึงต้องเร่งเจรจาให้มี เอ็ม โอ ยู ล็อกโควต้า สามแสน อย่างน้อยไม่ให้ลดลงต่ำกว่านี้นะคะส่วนสิงคโปร์เนี่ยดูประเทศไม่ใหญ่มากนักแต่จริงๆแล้วสิงคโปร์กับเราเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มสัมพันธ์กันได้มากขึ้นปัจจุบันนี้การค้าขายข้าวกับสิงคโปร์เนี่ย เป็นลักษณะเอกชนต่อเอกชนตอนนี้เราพยายามเจรจา จี ทู จี เพื่อจะให้มีความแน่นแฟ้นแล้วก็มี volume ที่ predictable มากขึ้น แล้วก็สุดท้ายเร่งขยายตลาดศักยภาพนะคะซึ่งจะมีในหลายประเทศที่เราตั้งใจจะไปอันนี้สิ่งที่ตั้งใจจะไปก็คือมีไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียฮ่องกงยุโรปนะคะเหล่านี้เป็นต้น ขออนุญาต ล่วงจากข้าวไปแล้วก็ไปในส่วนที่สำคัญมากๆที่ดิฉันมีความตั้งใจก็คือตั้งใจจะช่วยเหลือผู้ประกอบการในเจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชานะคะเราก็ต้องไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเดือดร้อนของเขาเนี่ยมันคืออยู่ตรงไหนนะคะมันมีผู้ที่มีผลกระทบเดือดร้อนเนี่ยมหาดไทยนะคะก็คือทางผู้ว่าราชการแล้วก็ผู้ประกอบการยังได้มีโอกาสคุยกับสมาสภาหอการค้าไทยคือพวก วาย อี ซี นะคะตั้งใจจะลงพื้นที่ไปดูว่า ความยากลำบากของประชาชนตรงนั้นเนี่ยเราสามารถจะช่วยอะไรเขาได้มากกว่านี้อีกหรือไม่นอกจากเรื่องของการช่วยทันทีในเรื่องของการลดค่าครองชีพผ่านทางโครงการนโยบายธงฟ้า ในส่วนของเกษตรกรเราก็มีการนำเอาสินค้าเกษตรกรอันนี้เนี่ยทำร่วมกันกับไทยโพสต์นะคะเราได้สนับสนุนค่าขนส่งฟรีนะคะโดยแบ่งกันคนละครึ่งกับทางไทยโพสต์ในการช่วยให้ผู้ประกอบการเกษตรกรเนี่ยหรือผลิตภัณฑ์พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะส่งออกไปให้ทั่วประเทศได้แล้วก็มีการทำมหกรรมการค้าชายแดนนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของผู้ส่งออก เรามีการเพิ่มช่องทางเพราะว่าสินค้าส่งออกเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะสินค้าที่ชายแดนมันมีสินค้าที่ส่งออกระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยเราก็หาตลาดใหม่แล้วก็มีตลาดผ่านแดนที่ช่วยสนับสนุนด้วยเช่นกันอันนี้ก็จะเป็นการช่วยให้ มีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่นะคะทางรัฐบาลและคณะรัฐมนตรี เศรษฐกิจรวมถึงดิฉันในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มีความตั้งใจถึงแม้จะมีเวลาแค่สี่เดือนดิฉันก็เชื่อมั่นว่าเราน่าจะมีผลสัมฤทธิ์มาแสดงให้ท่านได้เห็นบ้างเหล่านี้ก็จะมีปรากฏเป็น เค พี ไอ ให้ท่านได้ช่วย ติดตามแล้วก็ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านสิทธิพลซึ่งมีความรู้มากนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ยู เอส Tariff หรือเรื่องการทุ่มตลาดใดๆเนี่ยเรามาพูดคุยกันเพื่อหาทางร่วมมือกันทำให้การเดินของเรา สามารถที่จะสร้างศักยภาพให้ประเทศไทยได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะคะขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมชัดเจนในทุกประเด็นยินดีกับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงการรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวนาเชื่อว่าเกษตรกรหลายกลุ่มนะคะมีทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีทั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังมีทั้งคนที่รอลงทะเบียนในส่วนของโครงการคนละครึ่งรอบใหม่อย่างไรก็ขอให้ทุกคนได้รับสิทธิ์อย่างทั่วถึงค่ะและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ